ครับวันนี้เรามาไถ่ชีวิตปลาดุก ใหญ่นะฮะ ก็เรียกว่าปลาดุกมีไข่ในท้องด้วยมหากุศลผลบุญเนาะที่ตลาดสดพานก เก้าตัว ในวันที่เก้ากิโลวันนี้
ห้าโลครึ่งครับผม
ห้าโลครึ่งนะ
ครับ
อ่าเก้าตัวห้าโลครึ่ง ครับวันนี้มาถึงท่าน้ำวัดสะพานแล้วปลาดุกไข่เก้าตัวนะครับสามโลครึ่ง นะฮะ ก็ตัวใหญ่ๆมากวันนี้ตัวขนาดกลางเล็กๆไม่มีนะฮะก็ถือว่าได้อานิสงส์ของ อ่า ลูกปลาดุกที่อยู่ในท้องของแม่ปลาดุกทั้งเก้าตัวนี้ด้วยนะขออนุโมทนาสาธุ สาธุสาธุ จะจะได้ทำการปล่อยกันเย็นๆเดี๋ยวจะปล่อยให้แล้วนะ อนุโมทนาเนาะ ตัวใหญ่ทั้งหมดนี้เดี๋ยวคืนสู่แม่น้ำลำคลอง ไปลองสู่แม่น้ำลำคลอง ได้ สาธุสาธุสาธุ เนาะอันกว้างใหญ่ไพศาล